นั่นทุ่มห้อยนั่น
อืม
ตรา
เดี๋ยวเรา
โน่ นาตูคายรุงเวลนะ ตรามือมัน นั่น กาดิ้งนั่น
อืม
ฮัลโหล
ใช่ค่ะไปทำงาน
จ้า
เอา เอานี่ฝังดินเลยใส่ดินเลยกลบเลย
ต้นต้นยังไง ต้นกำปู
ไม่ต้นลำซ้ำมันชื่อต้นลำซ้ำ
ก็ยังไม่อยู่
เออได้ไงมูเวลอก็เลย
ลำซ้ำ
เออชั่วโมงเวลาก็เลยติงอยู่
ที่ก็ยังไม่ที่คืนเนาะ
เอาก็แบบนี้นี่นี่ มา
กัดแต่งกิ้ง
ฝัง ไม่มันจะเป็นพุ่มแบบนี้แหละมันเป็นร่มเงาเผื่อพายุเข้าบ้านมันจะได้
ฮัลโหล อืม
มี ปลูกมาสองรอบแล้วมาไฟไม่เคยได้กินเลยเอานี่อันนี้ปลูกรอบที่สามดูดิว่ามันจะได้กินบ่
ได้ โอ้อะไร
แต่มุมนี้มันเนื้อที่มันกว้างปลูกมะไฟนี่แหละมันเป็นพุ่มใหญ่ได้ ใส่ปุ๋ยหรือยังนะต้น ใส่ปุ๋ยหรือยัง
ได้เรื่องข้างหลัง ถึงบุกใส่
ดินมันดินใหม่เดี๋ยวละมันบ่ค่อยมีปุ๋ย ต้องใส่ปุ๋ยหลายๆ
ไหน ปะอยู่นู่น อืม
เอาค่ะคุณแสนชัย เคลียร์ไปค่ะ
แต่ต้องได้
เคลียร์ให้ต้นไม้ตรงๆค่ะ
ให้เราได้ได้ตีลงไป
เออละได้ติ
หยิบเปียก
หัวลองอีกนานนึงกว่าเขาจะขุดต้นไม้ขาย
อืม ไม่ยึด จบข้างห้องข้างที่ เอาบนเอาเอา ข้างที่ จบข้าง
นี่ตอนดะจีเฮ้ย ดะจีเฮ้ย
อืม
นี่เอ็มเคยนี่นี่
นี่เลย
เบอร์เวลาเองเซนขโมย
อืม
ពីមុនគេต้องเดตรุยเดกระทงเฮ้ยนี่
เม็ด
แล้วพี่ก็ซื้อต้นนี้มา
เงิน
ดอกเซนขโมยเซนตาเซนย้อยก็เบเตอก็ดะมาโฮบเลยบะเดกระทง
แม่มา
เออเนี่ยเพราะว่า
จะปราลุตหูเนี่ยตหูเนี่ยเตเมทุเมียน
บะเดตรุยเลยลูก
มาได้ตรุย
นี่เคยเอ็มเคยนี่นี่กะโลกกระจานเคยนี่
บ้าน
อันนี้สละวิโนตู้อยู่สละมันเต้นเป็นนี่ทมมันนี่มันเดินไปทมเออ
นี่เลย จำปราลุตหูเมียนกาอุ้ยก็มาใบเนี่ยนึง